ห้วยหนองโดน ใหญ่กว้าง กว้างใหญ่ไพศาลมาก รังมิ้ม ไม่ใช่หาหน่อไม้เด้อ อันนี้เพิ่นลงไปหาอันผึ้ง หาผึ้ง หามิ้ม ต้นขี้เหล็ก อ่างเก็บน้ำ สระเก็บน้ำหนองโดน สระใหญ่ เอากระเป๋าออกให้ เออ ไป ไปดูสิ คล้ายๆ อ่าง คล้ายๆ สระ สระเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำยังไงนี่
หนองดูน
บอก
วัดเพิ่นก็มาสร้างอยู่ แต่ว่ามันขออนุญาตตั้งเป็นชื่อวัดบ่ได้ มันเป็นที่สาธารณะ
สำนักสงฆ์ซื่อบ่
สำนักสงฆ์
ที่พำนักสงฆ์ซื่อ บ่แม่นวัด
โอ้ อันนี้ก็มีเฮือนคนอยู่อยู่เด้
มีทางออกอ้อมทางบนบ่
บ่ ต้องกลับทางเก่า เดี๋ยวมันสิทะลุบ้านดงห้วยเปือย ไปจอดอยู่ข้างนั้นก็ได้
เดี๋ยวลงไปก่อน
เออ นั่นแหละ แอบๆ จะมีโฮม
โอ้ ทะลุดงห้วยเปือยบ่แถวนี้ กลับนี่ก็ได้บ่
เออ วันนี้เราต้องกลับ ปิดไว้ก่อนก็ได้ เออ เลาะดู โอ้ เขาเจ้ามี อันนี้พร้อมตัวนี่ มีส้วมมีหยัง โอ้ เขาเจ้ามาถอดหม้อไฟไปบ่นี่ <laughs> บ่มีคนอยู่ <laughs> บ่มีคนอยู่ เขามาถอดหม้อไฟไปแล้ว ไฟฟ้านี่ เขาถอดหม้อไปแล้วนี่ เออ เห็นแต่ฮอย ไม่มีตังค์จ่าย เขาถอดหม้อไปเลยนี่ นี่เด้ ตัดค้างค่าชำระ เขาเจ้าเขียนไว้พร้อมเด้อปู่เตี้ย เออ <laughs> เขียนไว้พร้อม โอ้ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำในป่าในดงก่อนเด้อ ขออนุญาตดูหน่อยนะ มีใครอยู่บ้าง อือหือ มะม่วง มีสระน้ำเนาะ มีสระน้ำ มีหยัง แทงน้ำพร้อม แทงน้ำสูงเนาะ นี่แหละมันแห้งแล้งเนาะ แห้งแล้ง การเกษตรกรรมก็ พอมันแห้งแล้งมันก็ไม่ได้เท่าไหร่ ดูสิ มีรังผึ้ง เสียงจักจั่น เสียงจักจั่นเรไร เป็นต้นอะไรวะนี่ ต้นมะม่วงหรือเปล่า ต้นมะม่วง มะม่วงต้นนี้น่ากลัว รก รกชัดมากเลย ถ้าคนขึ้นไปซ่อนอยู่ข้างบนนี่ก็รับรองมองไม่เห็นแน่นอน โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ มาทุ่งมาท่า มาป่ามาเขาเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีจ้า